แต่แรกก็มีกุฏิหลังเดียวนี่ กุฏิถึงวัดมันร้างไว้นะ วัดร้างไปหลายปีถึงมา ปีนั้น ผมขึ้นโรงเรียนครับครูจะรื่นเขียวโต้ง เป็นอาจารย์ที่สอนถึงแกบวช เลยแกร่อนไปพลางอะไรไปพลางนะ บวชประมาณพระหนึ่ง
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมรายการเหวนเมืองใต้คลิปนี้กับผมเรามาย้อนรอยกับผมย้อนรอยตำนานที่หลายๆคนไม่เคยรู้กับผม คลิปนี้เรามาย้อนรอยตำนานของวัดเคร็งกับผมตำบลเคร็งอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช เรื่องราวของตำบลเคร็งเรื่องราวของวัดเคร็งจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยครับ
วัดควนเคร็ง ตั้งอยู่หมู่ 11 บ้านไสนุ่น ตำบลเคร็ง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่บนควนที่มีความกว้างประมาณ 2 กิโลเมตร ความยาวประมาณ 5 กิโลเมตร เป็นเวลาเกือบ100 ปีแล้ว วัดควนเคร็งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน มีหลวงปู่ขันที่ชาวบ้านเคารพและนับถือบนได้ไหว้รับ วัดควนเคร็งห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม มีพระภูที่อุดมสมบูรณ์ล้อมรอบ มีวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ที่น่าศึกษา คู่ควรแก่การอนุรักษ์
มันตั้งแรกถ้าไม่ เกิด มัน แต่ว่าจำได้เขาเล่าเอง ปอโร โรงที่77
ตรงที่77
ผมลืมเลย แต่แรกก็มีกุฏิหลังเดียวนี่ กุฏิถึงวัดมันร้างไว้นะ วัดร้างไปหลายปีถึงมา ปีนั้น ผมขึ้นโรงเรียนครับครูจะรื่นเขียวโต้ง เป็นอาจารย์ที่สอนถึงแกบวช เลยแกร่อนไปพลางอะไรไปพลางนะ บวชประมาณพระหนึ่ง นี่ยังจำได้เลยฮะ นี่เก๊กอ้วนนักเรียนนั้นเก๊กหน่อยจังไหม <laughs> เก๊กกับ เด็กจันเดียวกันกาหมดเลยเด็กหกจันเดียวกัน ไม่เคยถึงเลย แต่ผมเนี่ยอยู่60 68 66 86อะไรเร็วเนี่ย86โอตาน จำไม่ได้ที่จำได้ก็ อาจารย์ดวง ก้าวมา การนำคุณเดียวกันเลยก้าว มาอยู่บุกเบิกกัน
อาจารย์ดวงมา
นั่นบุกเบิกเองแค่ ได้ จนมากระตังเรา แค่มาดิ้นบุญหลายปีจ้ะ
แต่วัดเป็นพื้นที่ที่เขาเป็นวัดอะไรครับมันเป็นพื้นที่วัดหรือว่าเป็นวัดอยู่วัด
เป็นวัดแต่ว่า มีกุฏิอยู่หลังเดียว
เป็นวัดดังเป็นวัดดังร้านมาเลย
นั่นแหละ
มีกุฏิอยู่หลัง
อยู่หลังนี่
ที่เราพอตาดวงมาบุกเบิกมาทำไมมา
นั่นมาบุกเบิกก็ พอแกมาอยู่ปีสองปีกัน มันกุดนั้นมันปลวกมันกินนั่น
ครับ
ร่างกายคดก็มันเยอะๆต่ำทุ่งตุ้นนั้นหลดว่าล่ะ เดินก็กลัวเทื่อกันก่อน ได้ไป อยู่หลายปี ซึ่งแกบังเกิดมา จำไม่ได้แต่ว่ากี่ปีแกมาอยู่ ไม่ รุ่นใจกัน ครับ แกไปอยู่โน ปีแกตายไปตายที่โรงพยาบาล มุนนั่นน้องบ่าวแกแต่ว่าคุณแม่กัน ไปตายพวกวน นำคุณเดียวกันเลยกับผมครับ คือ ในวัดนั้นก็โรงเรียนนั้นแต่กัน เป็น ไม้นี่ เป็นโรงไม้ เขาไปห้ามแต่บนควน แต่ได้ขึ้นนั่นขึ้นเด็กกุฏิ ไม่ตันจบครับ ออกจากโรงเรียนนั้นแหละถึงมาอยู่ อาคารชั่วคราว
สร้างอาคารชั่วคราวไว้
ทำอาคารชั่วคราวไว้หลังหนึ่ง
จากอดีตถึงปัจจุบันวัดควนเคร็ง พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการรวมกำลังจากในและนอกพื้นที่ ทำให้วัดควนเคร็ง เป็นที่สนใจของผู้คน อยากจะมาเยี่ยมเยือนสักครั้ง เมื่อมีโอกาส
โอเคครับผมจบกันแล้วครับผมกับรายการเหวนเมืองใต้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับผม เพื่อนๆกับผมที่ชมทาง Facebook กับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่ชมทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้รายการเหวนเมืองใต้ด้วยครับผม คลิปนี้เหวนเมืองใต้ลาไปก่อน สวัสดีครับ